สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงส้มดอกแคใส่ปลานิลเนาะค่ะพี่น้องส่วนผสมก็จะมีดอกแคเป็นหลักเนาะค่ะผักกาดขาวนิดนึงค่ะ พี่น้องหน่อยๆแล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะสองสามต้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเน้นดอกแคค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่น้องปลานิลค่ะล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิเอามาทอดก่อนนะคะพี่น้องก่อนสิเอาไปแกงมาทอดก่อนก่อนสิแกงส้มค่ะ พี่น้องเพื่อไม่ให้ปลามันคาวนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นน้ำพริกแกงส้มสำเร็จรูปค่ะ แล้วยายก็โขลกกระชายลงไปด้วยนะคะ พี่น้องนี่ค่ะที่เห็นเป็นเม็ดๆนะคะ คือกระชายที่ยายโขลกไว้เพื่อให้มันหอมค่ะ แล้วยายก็จะโขลกละเอียดปานใดนะคะ พี่น้องโขลกเอาพอแบบหยาบๆค่ะ มาค่ะก่อนอื่นนะคะมาลงมือทอดปลานิลกันก่อนเลยค่ะก็จะมีน้ำมะขามเปียกมีหยังอยู่นะคะ พี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวยายขอทอดปลานิลให้เหลืองทั้งสองด้านกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะพามาทำแกงส้มกันต่อจ้าค่ะแล้วยังทอดปลานิลจนเหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะ ทีนี้เราจะมาทำแกงส้มกันค่ะ พี่น้องนะคะเป็นวิธีทำง่ายๆที่เก่าค่ะ พี่น้องก่อนอื่นค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ปกตินะคะ พี่น้องบางเทื่อยะก็โขลกปลากระป๋องใส่ลงไปในน้ำพริกน้ำนะคะพี่น้องแต่เผอิญวันนี้ทำเป็นปลานิลแล้วค่ะเดี๋ยวก็เลยไม่โขลกเนื้อปลาลงไปกับพริกนะคะเดี๋ยวก็เลยโขลกแต่กระชายลงไปค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ หลังจากเย้าลายเย้าโทรศัพท์ไปซ่อมแล้วกล่องเย้ารู้สึกบ่ม่วนพี่น้องสว่าบ่เสร็จเล่นกับบ่แม่นค่ะเย้าเสร็จอยู่เลยค่ะ ค่ะ ละลายพริกแกงกับน้ำให้มันเดือดค่ะพี่น้อง น้ำล้างครกใส่ลงไปน้ำค่ะ นี่ค่ะ หอมหอม มื้อนี้เฮ็ดกินเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดให้เจ้านายเพราะฉะนั้นก็จะทำตามใจปากตัวเองค่ะเพราะว่าใส่ปลานิลนะคะ ให้สังเกตเบิ่งค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดแกงส้มให้เจ้านายหรือว่าเฮ็ดให้เพิ่นกินคนไทยกินนะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะใส่เป็นกุ้งเพราะว่าเขาไม่กินปลาน้ำจืดนะคะก็เลยจะใส่เป็นกุ้งแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดให้พวกเย้ากินเองอ่ะคิดอยากจังซี่ค่ะก็เลยใส่ปลานิลนะคะทอด เอาละค่ะเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ เหตุผลที่ใส่ปลานิลเป็นอย่างตรงทอดปลานิลก่อนเพราะว่าหนึ่งเวลาเขาแกงส้มไปแล้วปลานิลเขาสิบ่แหลกนะคะบ่แหลกแล้วก็สกังบ่เยอะค่ะมันจะคงที่เหมือนเดิมค่ะตัวเนื้อปลานะคะพี่น้องแต่ว่าเขาใส่ปลานิลสดๆลงไปอ่ะแต่เขาอุ่นหลายรอบนะคะพี่น้องเพราะบางเทื่อเขากินบ่เบิดภายในมือเดียวนะคะปลานิลมันก็จะแหลกอะค่ะพี่น้องมันแหลกง่ายนะคะเลยแนะนำว่าให้ทอดแบบนี้แล้วค่อยมาแกงคล้ายๆแปะซะปลานิลนะคะพี่น้อง แกงส้มแปะซะอะค่ะให้เฮ็ดแบบนั้นนะคะแซ่บนะคะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะเดี๋ยวก็จะใส่กวางตุ้งลงไปก่อนเลยค่ะเพราะว่ากวางตุ้งสุกยากกว่าเพื่อนค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนดอกแคนะคะพี่น้องเราจะไม่เอาเกสรออกด้วยค่ะนี่ค่ะมันจะมีเกสรอยู่สินะคะเยาสิบออกเยาสิแกงเลยเพราะว่าดอกแคต้นนี่ค่ะที่พี่น้องที่อยู่ในบ้านเยาเนี่ยค่ะมันไม่ค่อยขมเกสรกินสดได้ที่เยาเคยกินก็ตำบักหุ่งให้เบิ่งอะค่ะพี่น้องกินสดๆแต่แซ่บมันจะออกแบบว่าขมนิดๆเฟื่อนหน่อยๆแต่มันไม่ได้ขมจนกินบ่ได้อะค่ะนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวขอต้มผักกวางตุ้งให้เปื่อยก่อนค่ะ กวางตุ้งเริ่มเปื่อยแล้วค่ะพี่น้องเราก็จะใส่ดอกแคกับผักกาดขาวลงไปค่ะ เขาสามารถเติมน้ำได้อีกด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้าเขาใส่เทื่อแรกแล้วน้ำมันหน่อยนะคะเราเติมน้ำได้อีกเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะยาก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะใส่ลงไป เป็นก้อนค่ะพี่น้องก็เป็นยังใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำพริกแกงส้มข้าวค่ะพี่น้องก็จะมีความเข้มอยู่แล้วด้วยค่ะเวลาเขาจะใส่ผงปรุงรสหรือใส่น้ำปลาให้พี่น้องกะโยโย่ไว้หน่อยๆนึงค่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายก็คือใส่ซองน้ำตาลเลยค่ะน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะน้ำตาลปี๊บมันจะเห็นหวานแบบว่าหวานกลมกลมหวานนัวๆนะคะตอนน้ำตาลทรายนี่มันจะหวาน หวานโดดเลยอะค่ะหวานแป๊บเลยนะคะ นะคะหลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ที่เย่าบ่เติมน้ำหลายเพราะว่าอย่างค่ะเพราะว่าน้ำมะขามเปียกเย่าหนึ่งบ่ค่อยบ่ค่อยส้มเย่าก็เลยจะใส่น้ำมะขามเปียกเยอะๆสองสามทัพพี แล้วก็สี่ทัพพีใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ปลาลงไปเลยเพื่อให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะที่นี่ให้น้ำตาลปี๊บพอละลายแล้วก็ให้ปลาเข้าเข้ากับน้ำแกงจักหน่อยนึงนะคะถ้าจะให้อร่อยค่ะพี่น้องทิ้งไว้หนึ่งคืนแต่สำหรับพวกเย้ามันถิ่มบ่ได้ค่ะพี่น้องแกงหอนๆกินหอนๆเลยค่ะนะคะก็สึปลาอาจจะบ่เข้าเนื้อปานใดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะสดน้ำแกงเอาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แกงส้มดอกแคใส่ปลานิลทอดนะคะพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆค่ะเมนูอาหารบ้านๆนะคะพี่น้องแต่รสชาตินี่แบบสดสมๆแน่นิดนึงหวานๆสมๆเข้มๆมวยๆสินะคะพี่น้องมาเห็ดให้เจริญอาหารมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอช้อนมาชิมก่อน อืมอร่อย แต่สำหรับเย้าค่ะ เติมหวานอีกนิดนึงค่ะ นะคะความสมโอเคแล้วแล้วก็ความเข้มเข้มแล้วแน่นอนค่ะ แต่ว่าไม่มีหวานนะคะพี่น้องหวานหน่อย เดี๋ยวก็เลยจะเติมน้ำตาลอีกหน่อยนึงอันนี้คือความชอบด้วยค่ะพี่น้องบ่กินหวานนะคะบางคนคนยานอ้วน ก็ไม่ต้องเติมก็ค่ะเติมเท่าที่เอาเติมลงไปนะคะแต่ว่า พวกเราถ้ากินแกงส้มมันต้องออกหวานเปรี้ยวเค็มนะคะสมๆหวานๆนะคะพี่น้องเพื่อสิแซ่บนะคะ อืมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมหอมกระชายค่ะ แกงส้มปลานิลอย่างหนึ่งหอมกระชาย นะคะเอาละค่ะได้ตั้งให้เดือดอีกจะข้าวหนึ่งค่ะปิดไฟเสิร์ฟหอนๆค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะสยบไปให้เบิ่งหมองแจ้งๆจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะแกงส้มดอกแคใส่ปลานิลทอดค่ะพี่น้องรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องในน้ำแกงส้มของเยานี่ค่ะจะหอมกระชายมากๆเลยค่ะเพราะว่าเยาตำกระชายเพิ่มลงไปใส่เพื่อให้ แกงส้มเฮาดับกลิ่นคาวของปลาได้นะคะพี่น้องส่วนปลานิลล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเอามาทอดให้กรอบค่ะแล้วเอามาใส่กับแกงส้มแบบนี้แซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้องบวกกับดอกแคอ่อนๆนะคะในนี้ก็จะมีดอกแคและผักกาดขาวนิดนึงค่ะพี่น้องไข่แปะซะนะคะแกงส้มแปะซะแต่ว่าของเยาบ่มีผักกระเฉดนะคะพี่น้องก็เลยใส่ซ้ำนี้ค่ะรสชาติก็คือบอกค่ะพี่น้องขาดไม่ได้คือกระชายด้วยค่ะที่แกงอะไรเกี่ยวกับปลานะคะกระชายเฮาต้องมีค่ะพี่น้องถ้าบ่มีบ่ได้บ่แซ่บบ่คาวอย่าเฮ็ดค่ะพี่น้องนะคะถ้าเครื่องบ่พร้อมนะคะส่วนน้ำพริกแกงส้มนี่เฮาสามารถโขลกเองได้แต่เยาเฮ็ดบ่เป็นค่ะพี่น้องอย่าซื้อสำเร็จรูปเอานะคะนี่แหละค่ะแกงส้มดอกแคใส่ปลานิลเป็นเมนูง่ายๆแต่อร่อยของเยาค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้องมาตักไปค่ะคนละสินท้องสินค่ะพี่น้องแกงส้มดอกแคใส่ปลานิลทอดจ้า